ครับ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับนี่ ตรงที่ลำห้วยเสียวครับ อำเภอศิลาลาด เบิ่งติละน้ำ บักอย่างหลายเลยครับ ลมสิว่อยๆ โอ้ นกก็ฮ้องเป็นเฟื่อนๆ อยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เรื่องหนองน้ำ ตรงงานที่เราจะทำก็อยู่ตรงนี้ละ น้ำหลายๆ นี่ ต้องรอให้น้ำมันลดก่อน ยังค่อยจะได้เฮ็ดได้ดีครับ น้ำก็หลายนี่ ลำห้วยเสียวลงไปลำน้ำห้วยเสียวนี่ โอ้ มาจากอำเภออะไรล่ะ อำเภอมหาบ่ ผ่านลงมาศิลาลาด ลงไปแม่น้ำมูลครับ ปากแม่น้ำมูล ลำห้วยเสียว ห้วยใหญ่เติบเลย เลิกพร้อม น้ำก็หลายแถวนี้ น้ำท่วมได้ทุกปี นี่น้ำท่วมคักๆ แถวนี้ท่วมหมด ว่ามันเป็นที่ลุ่ม ที่ลุ่ม ตัวนี้ก็ฝายเก่า สมัย รพช มาเฮ็ดไว้ 30 ปีที่แล้ว 30-40 ปีนี่ครับ ฝายเก่า แต่เราจะมาทำใหม่เป็นคันเขื่อน กันตลิ่งทรุด อยู่ตรงจุดนี้ครับ อยู่นี่ ลำน้ำ ทางนี้ก็หนองน้ำเป็นกุด ทางนี้ก็ลำห้วยเสียว ย้ายรถออกไปได้เดือนหนึ่ง ลบมาน้ำลดลงประมาณเมตรกว่าๆ แน่ พุ้นเด้อ เมษาพฤษภาก็จะเฮ็ดได้ทัน ก็จะเฮ็ดได้ดี น้ำมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ครับ คือเขาก็เปิดน้ำอยู่ เขื่อนก็เปิดน้ำอยู่ตรงจุดนี้ ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้าของเราครับ เพียงที่ละบรรยากาศยามมื้อเช้า ลมว่อยๆ เย็นสบายเลย แต่สายมาสิแดดสิฮ้อน ย่านฮ้อนอยู่ดอก สายมาแนวนี้ บรรยากาศแนวนี้ แดดแนวนี้ ฝายเก่า อันนี้มันสิได้รื้อถิ่มซะบ่ คือจั่งใดนี่ ฝายลำ ฝายจากกุดลงลำห้วยเสียวครับ คันฝายเฮาก็มาเลาะๆ นี่ครับ มาตรงจุดนี้ มานี่ บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้ก็ไป โอ้ รถแมคโครเฮาก็จอดอยู่พุ้นครับ ตรงที่เราจะทำงานกัน ตรงนี้แหละครับเนี่ย น้ำทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้ก็ลำห้วยเสียว ตัวนี้ก็กุด ภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่ากุด กุดหยังก็บ่ฮู้ชื่อ บ่ได้ถามชาวบ้านเขาเลยครับ นกก็หลายแถวนี้ มันเป็นป่า เป็นป่า มีแต่นก โอ้ นกอยู่ทางฟ้าบินแซวอยู่ เสียงนกฮ้องแซวๆ อยู่ ลำห้วยของเราครับ แถวนี้ถมหมดเลยนี่ จักสิได้ดินหม่องใดบ่เนี่ย ดูสภาพพื้นที่ของเฮาครับ ว่าสิย่างไปหาปลา หาพวกชาวบ้านหาปลาก็บ่เห็นจักคนเลย ว่าสิซื้อปลามาปิ้งกินเนี่ย ต้องเอาขุดดินขึ้นครับ เอาเดิ่นนี่ ขุดขึ้นกองตากไว้ให้มันแห้ง ค่อยจะเอาขึ้นมาเฮ็ดคันดินครับ ก็ต้องเอาดินตากไว้ก่อน ขุดลงไปมีแต่ทราย ที่เฮาขุดขึ้นมาครับ ขึ้นมาอยู่นี่ เบิ่งนี่ล่ะครับ เพื่อนๆ เลย ลำ ห้วยน้ำเต็ม เดี๋ยวขึ้นทางนี้ก่อน ถ่ายบรรยากาศมุมภาพไกลสูง นี่ครับ นี่ล่ะ โอ้ ให้ไปเห็นรถแมคโครเขาจอดอยู่พุ้นครับ จอดอยู่ จักหน่อยกินข้าวแล้วก็ลงทำงานได้เลย อันนี้ก็ลำห้วย ลำห้วยเสียวครับ อันนี้ภาพในมุมสูงครับ บรรยากาศ มีแต่น้ำมาเลย ที่อยู่หน้างานของเราอำเภอศิลาลาดครับ เบิ่งตะเว็นขึ้นแล้วครับ โอ้โห โอ้ ตะวันขึ้นแล้ว จะได้ไปกินข้าวทำงานแล้วทีนี้ บรรยากาศหนองน้ำกุด กุด กุด ไม่รู้ว่ากุดอะไร บรรยากาศบ้านนอกเฮา พื้นที่ทำงานเฮาครับ บ่ได้อยู่ในเมืองหรูหราคือไผ อยู่แต่ในลำห้วยนี่ละ นี่แหละชีวิตคนขับรถ อยู่ตามลำห้วย หนองน้ำ อยู่แบบนี้ก็สบายครับ โอเคครับผม